สวัสดีเช้าวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆรายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันและมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก ซึ่งวันนี้มีเกมรอบแบ่งกลุ่มลงแข่งขันกันไปสี่คู่ครับ โดยเริ่มจากโบคาจูเนียร์เสมอกันกับเบนฟิก้าไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ฟลาเมงโกเอาชนะเอสเพราไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ฟลูมิเนเซ่เสมอกับบรุเซียดอร์ทมุนด์ ศูนย์ศูนย์ และริเวอร์เพลทเอาชนะอูราวะเรดไดมอนด์ไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนชิงแชมป์สโมสรโลกกันครับ โดยเริ่มจากกลุ่ม สี่ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกที่มี สาม คะแนน อันดับ สอง และ สาม เป็นเบนฟิก้าและโบคาจูเนียร์ที่มี หนึ่ง คะแนน และอันดับ สี่ เป็นทางโอ๊กแลนด์ เอฟ ซี ที่ยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ตารางคะแนนของกลุ่ม ดี ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นฟลาเมงโกที่มี สาม คะแนน อันดับ สอง เชลซีมี สาม คะแนน ส่วนอันดับ สาม และ สี่ เป็นทางลอสแอนเจลิส เอฟ ซี และเอสเพราที่ยังไม่มีคะแนนครับ และมาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม E ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางริเวอร์เพลทที่มี สาม คะแนน ส่วนอันดับ สองถึงสี่ เป็นทางอินเตอร์มิลาน เอฟ ซี มอนเทเร และอูราวะเรดไดมอนด์ที่ยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลคอนคาเคฟโกลด์คัพ ซึ่งแข่งขันจบลงไปเมื่อช่วงสายของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา โดยคู่แรกเป็นปานามาเอาชนะกวาเดลูปไปได้ ห้า ประตูต่อ สอง และจาไมกาแพ้กัวเตมาลาไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดยในกลุ่ม C อันดับหนึ่งเป็นทางปานามาที่มี สาม คะแนน อันดับสองกัวเตมาลามี สาม คะแนน ส่วนอันดับ สาม และ สี่ เป็นทางจาไมกาและกวาเดลูปที่ยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโรยูยี่สิบเอ็ด ซึ่งวันนี้มีเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สาม ลงแข่งขันกันไป สี่ คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นฝรั่งเศส เอาชนะโปแลนด์ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง คู่ต่อมาเป็นจอร์เจียแพ้โปรตุเกส ศูนย์ ประตูต่อ สี่ สเปนเสมอกันกับอิตาลีไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และโรมาเนียแพ้สโลวาเกียไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนยูโรยูยี่สิบเอ็ด กันครับ โดยในกลุ่ม A อันดับหนึ่งเป็นทางสเปนที่มี เจ็ด คะแนน ตามมาด้วยอันดับ สอง อิตาลีที่มี เจ็ด คะแนน อันดับ สาม สโลวาเกียมี สาม คะแนน และอันดับ สี่ เป็นทางโรมาเนียที่ยังไม่มีคะแนนครับ และมาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม C ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางโปรตุเกสที่มี เจ็ด คะแนน อันดับ สอง ฝรั่งเศสมี เจ็ด คะแนน อันดับ สาม จอร์เจียมี สาม คะแนน และอันดับ สี่ เป็นทางโปแลนด์ที่ยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโรยูสิบเก้า ซึ่งวันนี้มีเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง ลงเล่นกันไปสองคู่ครับ โดยคู่แรกเป็นนอร์เวย์แพ้เนเธอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสอง และผลอีกคู่เป็นทางเยอรมนีเสมอกันกับอังกฤษไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อห้าครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนยูโรยูสิบเก้ากันครับ โดยในกลุ่ม B อันดับหนึ่งเป็นทางเนเธอร์แลนด์ที่มีหกคะแนน อันดับสองอังกฤษมีสองคะแนน ส่วนอันดับสามและสี่เป็นทางนอร์เวย์และเยอรมนีที่มีหนึ่งคะแนนเท่ากันครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมนัดที่ สิบเก้า ลงแข่งขันกันไปสามคู่ครับ โดยคู่แรกเป็นชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ เอาชนะซูวอน เอฟ ซี ไปได้สามประตูต่อสอง คู่ต่อมาเป็นแทกู เอฟ ซี เสมอกับโปฮังสตีลเลอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และคู่สุดท้ายเป็นทาง เอฟ ซี โซลเสมอกันกับกังวอน เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเคลีกเกาหลีใต้กันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ที่มี สี่สิบเอ็ด คะแนน ตามมาด้วยอันดับสองแทยอนซิติเซนมี สามสิบสอง คะแนน อันดับสามอุนซานฮุนได ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับสี่โปฮังสตีลเลอร์มี ยี่สิบเก้า คะแนน และอันดับห้าเป็นทางคินซอนซันมูที่มี ยี่สิบแปด คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ